สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ EP ที่ 110 นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็จะเป็นรองเท้านะครับ รุ่น 362 LT นะครับ ของค่าย VICTOR นะครับ มาดูหน้าตาก่อน แพลนก่อนแพลน นะครับดูด้านล่างเลย โอ้ยอันนี้สีนี้แบบสีแบบเรียบๆง่ายๆนะครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 2.5 นะครับเหมาะสำหรับคนหน้าเท้าปกตินะครับไม่ใช่หน้าเท้ากว้างกว้างเวอร์นะครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับก็ สีสันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นหนังหมดเลยนะครับอันนี้เป็นหนังหมดเลยนะครับ เป็นหนังหมดเลยนะครับ เป็นไง เป็นหนังหมดด้านนี้ด้วย ใจทำเช่นไร ทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมาย อยู่กับรักที่เป็นแต่ความฝันรอมันคอยแตกสลาย นะครับก็รุ่นนี้ มีการพลิกด้านข้างนะครับนิดนึงนะครับ ก็เหมือนรองเท้าทั่วไปปกติมี Kevlar นะครับ basic ทั่วไปนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษพิโสไปมากกว่าเดิมนะครับ ก็เบเบนะครับก็ธรรมดาธรรมดานะครับ ก็ราคา
1890
1,890 นะครับต้องมีพายกระซิบนะครับแต่ถ้าเกิดใครดูจาก EP ที่110นะครับก็
1890
ราคา 1,090 รวมช่องทางการติดต่อขึ้นให้ด้วยนะครับเผื่อใครอยากจะมาโดน 1,890 นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับของค่าย VICTOR นะครับรองเท้ารุ่นนี้ นะครับก็ รายละเอียดมันไม่มีอะไรรองเท้ามันก็คือรองเท้าอ่ะมันก็มีอยู่เท่าที่เห็นน่ะถ้าจะให้เยอะกว่านี้ก็ต้องผ่ามาดูแล้ว ว่าข้างในมีอะไร นะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ด้วยนะครับการเรียนการสอนยังมีการเรียนการสอนเหมือนเดิมนะครับจะเดี่ยวจะกลุ่มจะอะไรก็มาได้หมดนะครับ
ข้างบนมีฟิตเนสด้วยนะ
ข้างบนนะครับมีฟิตเนสด้วยนะครับ น่าสนใจ มีพิกเกอร์บอลด้วยนะครับทางของเรานะครับเป็นกีฬาใหม่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับทั้งฟิตเนสทั้งพิกเกอร์บอลนะครับ
เอามีอีเวนต์ด้วยนะที่เนี่ย
มีอีเวนต์ด้วยนะครับสามารถจัดงานอีเวนต์นะครับงานแต่งจัดได้ไหม
ได้
ได้จริงเหรอ จริงเหรอ
งานกีฬาสีงานแต่งงานอะไรได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ จริงเหรอ
จริงจะมาแต่งที่นี่ไหมล่ะ
อ๋อ ทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมายก็ มีกีฬาสีก็จัดได้นะครับงานเลี้ยงสัมมนาก็จัดมาแล้วนะครับช่องเดี๋ยวเอาแต่ระหว่างพูดเนี่ยเอา
ผลงาน
เบอร์อีเวนต์เอาเบอร์อีเวนต์ขึ้นด้วย
ได้ค่ะ
แล้วแต่แผนกเลยเดี๋ยวจะพูดให้แต่ละแผนกเลยนะครับอันนี้พูดถึงอีเวนต์ก่อนนะครับก็ งานสัมมนางานเลี้ยง
กีฬาส
กีฬาสีี แล้วก็
งานแต่ง
เอางานแต่งด้วยงานแต่งก็ได้
ถ่ายโฆษณา
ถ่ายโฆษณามีมาบ่อยมีถ่ายโฆษณามาบ่อยนะครับก็
ใช่
เวลาสุดโฆษณาอะไรไม่รู้เอ้ยประกันชีวิตเหรอหรืออะไรอ่ะ สักอย่างหนึ่งอ่ะที่แบบเอาล่าสุดอ่ะแต่ไปพูดมั่วเดี๋ยวกูโดนฟ้องอีกกูซวยคนเดียวอีกกูติดคุกคนเดียวด้วยไม่มีตังค์จ่าย สรุปกูโดนคนเดียว นะฮะก็ ฝากไว้ด้วยฮะงาน ช่องทางการติดต่อขึ้นนะอย่าเพิ่งเอาลงนะ งานแต่งเอ้ยไม่ใช่ งานกีฬาสีจัดเลี้ยงสัมมนาวัยเกษียณทุกสิ่งทุกอย่างครับก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยข้างล่างนะครับ งานแต่งก็จัดได้นะครับแต่ก็ใครจะแต่งก็แต่งไปนะครับก็ อ่ะส่วนของอีเวนต์จบไปแล้วอีเวนต์กับพิกเกอร์บอลอยู่อันเดียวกันได้ไหม
ได้
อยู่อันเดียวกันได้นะครับของเราก็มีสนามพิกเกอร์บอลนะครับ4สนามนะครับก็ช่องทางการติดต่ออันเดียวกันเลยเพราะอยู่ในสถานที่เดียวกันนะครับจะเปิดแอร์ปิดแอร์ก็ได้หมดนะครับเห็นล่ำๆว่าจะเปิดทัวร์นาเมนต์แข่ง พิกเกอร์บอลด้วยนะครับก็ใครสนใจก็ลองมาดูได้นะครับอ่ะส่วนอันนั้นจบไปแล้วของทางฝั่งยิมเนเซียมนะครับต่อไปเป็นฝั่งฟิตเนสนะครับเอาขึ้นให้ด้วยนะครับของฝั่งฟิตเนสนะครับก็มีฟิตเนสนะครับ ช่องทางการติดต่อขึ้นด้วยข้างบนเราก็มีฟิตเนสนะครับทุกอย่างโอเคจบเอาลงนะครับก็ ฝากไว้ด้วยกับ EP ที่110สำหรับรองเท้ารุ่น A 362 LT นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ ถึงแก่เวลา A วังแล้วนะครับ ถึงแก่เวลาอันสมควรแล้วที่